ผมมีแพลตฟอร์มสายบัญชีธนาคารนะครับและก็วิธีการสร้างรายได้เสริมเข้าบัญชีธนาคารมาแบ่งสมาชิกท่านที่ต้องการจะทราบนะครับในส่วนของวิธีการทำงานและการหาเงินออนไลน์วันนี้ผมมีหลักสูตรมาเปิดสอนเป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดนะครับวิธีการสมัครเบื้องต้นเลยเมื่อทำการคลิกลิงก์นะครับเราสามารถกดในส่วนของการสร้างบัญชีก่อนนะครับใส่เบอร์มือถือแล้วก็ส่งรหัส OTP เข้าเบอร์มือถือของเรานะครับนำ OTP นั้นมาใส่นะแล้วก็นะครับใส่ในรหัสผ่านทั้ง2ครั้งเลยแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนนะครับผมเราจะเห็นหน้าแพลตฟอร์มเป็นแบบนี้ครับผมสำหรับใครที่เริ่มต้นเข้ามาแล้วนะครับผมขออนุญาตสอนแบบนี้นะกดมาที่คำว่าผลิตภัณฑ์นะครับตรงนี้ท่านจะได้รับการแจกในส่วนของไอเทมหรือสินค้าฟรีนะครับที่สามารถทำการ staking และเพิ่มเงินให้กับเราได้นะครับสินค้าตัวนี้จะปันผลให้กับเรา3วันนะครับมีรายได้อยู่ที่วันละ45บาทรวมกัน3วันอยู่ที่135บาทเงินตัวนี้เป็นเงินฟรีๆเลยนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดก็สำหรับในหน้าจอนะครับที่ท่านเห็นนี่คือตารางการลงทุนนะจะต้องแจ้งก่อนนะครับแพลตฟอร์มนี้สายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถถอนเงินแต่ถ้าเป็นสายลงทุนนะครับสามารถที่จะถอนเงินได้เข้าบัญชีธนาคารแพลตฟอร์มนี้ถอนได้5วันนะครับก็คือวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับผมจะเริ่มต้นจาก VIP นะครับวันนี้ VIP มีการเปิดระดับอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 VIP เท่านั้นนะครับสำหรับในช่วงแรกเป็นจังหวะสำคัญใครที่จะหาเงินบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับส่วนมากผมจะบอกเลยนะว่าแพลตฟอร์มที่มันมาใหม่นะครับอย่างไรท่านก็ได้กำไรแน่นอนและตัวนี้นะครับเปิดในนามของบริษัทด้วยนะซึ่งแพลตฟอร์มที่เป็นสายบริษัทแบบนี้อยู่นานมากๆนะครับใครที่จะเล่นสามารถตามได้เลยนะครับ VIP 1นะครับเราทำการเติมเงินเข้าระบบ 1,000 บาทนะครับเราก็จะสามารถกดงานได้2ครั้งแล้วก็จะสามารถสร้างรายได้นะครับครั้งละ14บาทนะรายได้ต่อวันนะครับรวมกัน2ครั้งก็จะอยู่ที่28บาทนะครับรายได้ต่อเดือนเราจะได้อยู่ที่840บาทนะครับแล้วก็รายได้ระยะยาวเนี่ย365วันหรือ1ปีอยู่ที่ 10,080 บาทนะครับเรียกได้ว่าค่า ROI นะครับอยู่ประมาณ40วันนั่นเองนะครับสำหรับการเติมเงิน 1,000 บาทแล้วคืนทุนประมาณ40วันอาจจะมองดูแล้วว่ามันคืนทุนนานนะครับแต่ในช่วงของการคืนทุนนี้เป็นเรื่องสำคัญนะมันจะบ่งบอกได้ว่าแพลตฟอร์มจะปิดตัวจะบิดเงินง่ายหรือยากนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนของค่า ROI แล้วก็ค่าเงินปันผลซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเงินปันผลของแพลตฟอร์มนี้ไม่สูงจนเกินไปนะครับดังนั้นมันเลยเป็นข้อสรุปว่าแพลตฟอร์มนี้ปลอดภัยในระยะยาวนะครับใครที่จะตามแพลตฟอร์มยาวๆดีๆนะซึ่งผมได้ทำการคัดเลือกเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับในช่องของเรานะผมพยายามคัดเลือกแพลตฟอร์มที่ดีอยู่ยาวๆมาแบ่งกันนะครับแล้วก็วิธีการเติมเงินถอนเงินง่ายๆนะครับเติมเงินแล้วก็กดเข้าไปเติมเงินได้เลยนะจากที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับโครงการเนี่ยมันมีการแจกฟรีตรงนี้3วันอยู่ที่135บาทนะครับเราไม่ต้องเติมเงิน 1,000 ก็ได้นะแต่เราใช้วิธีเติมส่วนต่างนะครับซึ่งเมื่อนำมาลบกับ135บาทมันจะเหลือยอดส่วนต่างที่เราต้องเติมไปเนี่ย865บาทนะครับดังนั้นเราเติมเงินไป865บาทบวกกับเงินฟรีอีก135บาทสามารถที่จะเปิดในส่วนของ VIP 1 ได้นะครับแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าจะเปิด VIP ระดับใดนะครับก็ แนะนำเป็น VIP 1 เบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับราคา 1,000 บาทเนาะแต่ถ้าใครต้องการจะเปิดเป็น VIP 2 ราคาการเริ่มต้นทุนเนี่ยจะอยู่ที่ 4,500 นะครับ VIP 3 จะอยู่ที่ 10,000 บาทนะแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มระยะยาวผมเน้น 2 รอบแล้วนะครับตัวนี้ระยะยาวจริงแล้วก็ใครที่ลงทุนในช่วงจังหวะที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับรับรองได้เลยว่าท่านได้กำไรแน่นอนนะครับดังนั้นนอกจากมาแบ่งปันสำหรับลิงก์คำเชิญของแพลตฟอร์มแล้วผมยังจะสรุปให้ฟังเลยนะครับสั้นๆว่าแพลตฟอร์มนั้นดีหรือไม่นะครับควรที่จะลงทุนแบบไหนนะครับก็ได้นำในส่วนของรายละเอียดข้อเท็จจริงมาแบ่งปันสำหรับใครๆที่ต้องการจะหารายได้เสริมนะครับดังนั้นเมื่อเราทำการเข้ามาหาเงินผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เงินจากช่องของเรานะครับผมไม่ได้อยากให้ทุกคนนั้นเข้ามาเสียเงินนะแต่ว่าในวิธีการหาเงินนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าการทำเงินการสร้างเงินออนไลน์เนี่ยทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการซื้อหวยซื้ออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับมันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าถ้าเราทราบในส่วนของตัวระบบเนี่ยอย่างน้อยคร่าวๆเนี่ยมาศึกษามาเรียนรู้นะครับซึ่งตอนนี้ผมเองก็เปิดในส่วนของหลักสูตรนะในการสร้างรายได้วิธีหาเงินออนไลน์กับหลายๆแพลตฟอร์มให้เพื่อนสมาชิกได้รับฟังกันส่วนใครที่มีข้อสงสัยนะซักถามผมได้ผมได้ทิ้งในส่วนของ Line ไว้ให้นะครับอาจจะเข้ามาถามว่าแอดแพลตฟอร์มนี้ใกล้บินหรือยังปิดหรือยังอะไรยังไงนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการลงทุนไหมทักถามส่วนตัวได้นะครับผมก็ยินดีแล้วก็ใครที่มีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้ปักหมุดนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ